โอเคครับ ใครที่โดนแบน TX Admin นะครับ หน้าตาแบบนี้นะก็ BT นะครับ ที่โดนแบนหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็สามารถปลดได้ง่ายๆนะครับ เพียงแบบไม่กี่คลิกนะครับ ก็ผมจะไปปลดแบนให้ทุกคนดูนะครับผม แบนตัวนี้นะครับ สามารถปลดได้ทุกกันโปรเลยนะ ไม่ว่าจะ TX Admin NC อะไร BT ได้หมดเลยนะครับ สามารถปลดออกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คีย์มีอายุถาวรนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ คือปลดเองได้เรื่อยๆนะครับ คีย์ไม่มีหมดอายุนะ พอเรารันปลดแบน BT เสร็จนะครับ ให้ทุกคนทำการ restart คอมแล้วก็รีเราเตอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับผม พอรีเราเตอร์เน็ตเสร็จนะครับ ให้ทุกคนทำการเปลี่ยนดิสเปลี่ยน Steam ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน Rockstar ให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเป็น Rockstar เท่านั้นนะครับ สามารถซื้อได้ใน Piggy Store เลยนะ สำหรับใครนะครับที่แบบซื้อไปแล้วปลดไม่เป็นนะครับ หรือว่าแบบใช้ไม่เป็น สามารถแบบให้แอดมินปลดให้ได้นะครับ หรือว่าให้แอดมินสอนใช้งานได้นะครับ ก็ใครที่ใช้งานไม่เป็นสามารถกด ticket มาได้เลยนะครับ มีแอดมินตอบตลอด เรามาลองเข้าเซิร์ฟดูนะครับ ว่ามันปลดออกไหม ถ้าขึ้นหน้าอย่างนี้ก็คือปลดออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัวแบน BT นะครับ ก็คือปลดออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น TX นะครับ ก็ปลดออกเรียบร้อยนะครับนี่ ถ้าขึ้นอย่างนี้ ปลดออกเรียบร้อยนะครับ ผมก็สามารถซื้อได้ใน Piggy Store เลยนะ แค่แบบ 200 บาทอะปลดได้ทุกกันโปรนะครับ คีย์ถาวรนะครับ ใครที่ซื้อตอนนี้นะครับ ผมจะทำการลดราคาเหลือ 50 บาทนะครับจำนวน 10 คีย์เท่านั้นนะ สามารถซื้อได้ใน Piggy Store นะครับ 50 บาท สามารถปลดออกทุกกันโปรนะครับ อย่าลืมมารีบซื้อกันนะมีแค่ 10 คีย์นะ จำกัดต่อ 1 คนนะครับผม